สวัสดีครับผมไอ Used Car ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถ Eco Car สัญชาติญี่ปุ่น กับรถยอดฮิตของไทย วัยรุ่นนิยมมากเลยนะครับ กับ รถ Eco Car เล็ก 5 ประตู กับแบรนด์ Honda คันนี้มาพบกับ Honda Jazz นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ รถคันนี้มีความพิเศษนะครับ เป็นรถ 2 มือ ญาติซื้อขายกันในเล่มเท่านั้นนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง VTEC ไม่เคยติดแก๊ส บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ซอกเดิมทุกอย่างเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบน็อตฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้าย ไม่ขยับสักตัวนะครับ รถมีรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานทั่วไปนะครับ รถมือสองก็จะมีรอยกันบ้าง เพราะว่ามันเป็นรถใช้งาน มันไม่ใช่รถป้ายแดงที่มันจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ เราก็รายงานกันตามตรงช่วงล่างเครื่องเกียร์จบทุกอย่างนะครับ ของเหลวมาให้ครบหมดแล้ว ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานนี่นะครับคันนี้เป็นเครื่อง VTEC นะครับผม ภายในก็กว้างขวางตามสไตล์รถแฮชแบ็กเล็กนะครับผมกับแจ๊สวัยรุ่นนิยมมากนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ราคาไม่ตกนะครับ ราคาตอนนี้มันต่ำสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดให้เลยนะครับ แสนกลางๆเท่านั้นนะครับ ผมคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบ ภายในเบาะเดิมกำมะหยี่เดิมโรงงาน สติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ กับรถแจ๊ส ผมไม่ต้องอธิบายอะไรสรรพคุณอะไรมันมาก เพราะว่าคุณน่าจะคุ้นเคยกับมันดีแล้ว เห็นมันวิ่งในท้องถนนนะครับ ราคาผมบอกเลย ใช้ไป3 ปี 5 ปีไม่ต่ำแสนอยู่ดีนะครับเพราะราคามันแทบสุดแล้วนะครับ กับ Honda Jazz นี่นะครับ เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนได้เป็นตัวท็อปสุด มีแอร์แบ็ก2ลูก มี7 speed นะครับ สามารถเล่นแบบ manual บนพวงมาลัยได้เลยนะครับ ไมล์วิ่งแค่100,000 210,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะ นี่ผมเข้าไปนั่งได้เลยสบายๆนะครับ ก็เบาะหลังสามารถพับได้ เก็บของได้ขนของได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หลุมอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบ หลุมสวยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากระโปรง แทบไม่แกะเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่นะครับ ฝาไม่มีรอยขันออกเลยนะครับ ผมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สีสันสวยงาม มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่งเงียบนะครับผม เป็นเครื่อง VTEC นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ นี่นะฮะ คานเดิมทุกอย่างสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับน้ำไม่ดำควันไม่ไหลนะครับผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ น็อตเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบทุกจุดซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างนะครับผม ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Honda Jazz เอาไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังผู้หญิงนิยมนะครับวัยรุ่นนิยม แต่งได้โหลดได้นะครับแต่คันนี้ได้เดิมๆอยากทำอะไรเสริมเติมแต่งไปจัดต่อเองนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเดินนิ่งเรียบรอบเครื่องไม่มีสวิงนะครับ แท่นเครื่องเพิ่งเปลี่ยนนะครับผมใส่เกียร์ R เหยียบเบรกไม่มีสถานเลยนะครับ ใส่เกียร์ D เหยียบเบรกไม่มีสถานครับผม วิทยุเดิมโรงงานเสียงดังฟังชัดนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม ขับขี่นิ่งเงียบตอบสนองได้ดีนะครับผมขับขี่ใกล้ไกลไร้ปัญหาแน่นอน รถ จ่ายแสนกว่าบาทนะครับขับขี่ไป 3-4 ปีราคาก็ไม่ลงนะครับเพราะว่ามันเป็นรถยอดนิยม แล้ววัยรุ่นก็เล่นของเล่นเยอะ ภายในตัวนอกมีเต็มนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่นะไม่ล้าสมัยนะครับ ใครอยากได้เป็นรถคันแรกซื้อแจ๊สไปขับดูแจ๊สเป็นผลิตออกมาแค่3รุ่นเท่านั้นคุณก็จะไม่มีความว่าล้าหลังนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับผม ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ ทุกอย่างรายงานชัดเจนไม่ต้องกลัวว่าจะหลอกจะหมกเม็ดนะครับกล้องถ่ายชัดเจนทุกจุดทุกมุม ลูกค้าต่างจังหวัดวิดีโอคอลดูรถได้นะครับผม มีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับมีหน้าร้านมีเครดิตชัดเจนนะครับไม่มีโกง หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ